คำเตือน นิยายเรื่องนี้มีเนื้อหาความรุนแรงทางเพศ ไม่เหมาะสำหรับเด็กและเยาวชนที่มีอายุต่ำกว่า สิบแปด ปี นักเขียนไม่ได้มีเจตนาจะทำให้เกิดความเสื่อมเสียต่อวิชาชีพใดๆ หรือพาดพิงถึงบุคคลใดบุคคลหนึ่ง และไม่ได้มีเจตนาชักจูงชี้นำให้เกิดค่านิยมทางเพศที่ผิดศีลธรรมอันดีงามทางสังคม ผู้เขียนได้แต่งขึ้นจากจินตนาการของตนเองเท่านั้น สถานที่และตัวละครในเรื่องไม่มีอยู่จริง จึงเหมาะสำหรับผู้ฟังที่มีอายุ สิบแปด ปีขึ้นไป ตอนที่ ห้าสิบห้า The End พี่ก็รักนุ รักคนเดียว รักมากเหลือเกิน ขอบคุณนะ ขอบคุณนะครับ ที่รัก สิ้นเสียงของซัน ทั้งสองก็โอบกอดกันเป็นหนึ่งเดียวอย่างอบอุ่น เพราะในตอนนี้ที่หัวใจของทั้งสองได้กลับมาใกล้ชิดกันอีกครั้ง <laughs> รอยยิ้มกว้างจากริมฝีปากบางที่ไม่เคยมีใครได้เห็นมาก่อน ปรากฏขึ้นเมื่อเธอมองไปยังลูกชาย การ หืม ลูกๆสมหวังกันแล้วนะครับ อืม ทีนี้ก็เหลือคุณกับผม อะไรของคุณ ฉันให้อภัยคุณไปตั้งนานแล้วนะ วันนี้คุณสวยจังเลยนะ นี่คุณ ครับ ทำบ้าอะไรของคุณเนี่ยฮะ ก็หอมแก้มสุดที่รักของผมไง ไม่กลัวคนจะเห็นหรือยังไง นี่มันห้องส่งนะ คนเยอะแยะ <laughs> ก็ช่างเขาสิครับ คุณดูสิ ลูกๆของเรามีความสุขกันตั้งขนาดนี้ คนเป็นพ่อเป็นแม่ก็ต้องมีความสุขด้วยสิครับ ทุกอย่างเป็นเพราะคุณเลยนะ <laughs> แต่ก่อนก็ไม่เห็นคุณจะพูดแบบนี้ ผมขอโทษ ผมมองข้ามความรักที่คุณมีให้ผมไป ตอนนี้ผมรับรู้ในทุกสิ่งทุกอย่างที่คุณทำแล้ว ผมรู้ทุกอย่างแล้วจริงๆ ขอบคุณที่ให้โอกาสผมนะครับที่รัก สิ้นประโยคคำพูดของเสี่ยเผด็จ ริมฝีปากหนาก็ถูกประกบลงด้วยริมฝีปากบาง ทั้งสองส่งผ่านความรู้สึกที่มีให้กันและกันผ่านรสจูบ พ่อของนุรู้สึกว่าตัวเองเป็นผู้ชายที่โชคดีที่สุดในโลก หลังจากที่ภรรยาพาลูกๆหนีไป เขาก็ถึงได้มารู้ทีหลังว่าคนใกล้ตัวที่เขาไว้ใจที่สุด หักหลังโกงเงินบริษัทมาหลายสิบปี แถมยังทำกันเป็นกระบวนการทั้งทีม เขาเข้าใจเหตุผลแล้วว่าทำไมแม่ของนุถึงได้ไล่ออกทั้งหมด ส่วนเรื่องหุ้น แม่นุก็หาได้ริบคืนอย่างที่พูด เพราะหุ้นทั้งหมดที่ยึดคืนไป แม่ของนุก็ไม่ได้เอาไปไหน ผู้รับหุ้นแต่เพียงผู้เดียวก็ยังคงเป็นชื่อของเสี่ยเผด็จ เท่านั้นยังไม่พอ คนที่มาบริหารบริษัทในเครือเหมวิพัฒน์กรุ๊ปต่อจากพ่อของนุก็ไม่ใช่ใครที่ไหน แต่เป็นน็อตพี่ชายคนโตของนุนั่นเอง ที่มาบริหารเป็นเงาอยู่ด้านหลัง โดยมีหุ่นเชิดโดยคนของแม่หนู ที่ส่งมาทำหน้าที่แทนเพียงตำแหน่งในนามเท่านั้น ส่วนการบริหารจัดการทั้งหมดเป็นความสามารถของลูกชายคนโตทั้งสิ้น เรื่องนี้เสี่ยเผด็จก็เพิ่งมารู้ได้ไม่นานนี้ เรื่องชู้สาวกว่าเสี่ยเผด็จจะเปิดใจเคลียร์กับแม่ของหนูได้ ก็โดนบ้องหูไปหลายทีอยู่เหมือนกัน ความจริงแม่ของนุเองก็ไม่อยากจะเชื่อในสิ่งที่ตาเห็นเท่าไหร่นัก จนช่วงที่บินกลับมารักษาตัวของซันด้วยตัวเองที่เมืองไทย แม่ของนุก็ได้บุกไปหาอดีตเลขาสาวของเสี่ยพเดชเฟ้นหาความจริงก็ได้ความมาว่าเธอเคยเป็นคู่ค้าเก่าของเสี่ยพเดชมาก่อนที่เสี่ยพเดชจะสละโสดมาแต่งงานกับแม่ของนุ และเธอก็ทำทุกวิถีทางที่จะได้ใกล้ชิดไต่เต้ามาจนได้เป็นเลขาของเสี่ยพเดช และก็เป็นคนจู่โจมอ่อยและให้ท่าเสี่ยพเดชก่อนเองในทุกๆครั้งที่มีโอกาส และรู้ว่าแม่ของนุจะมาเธอก็จะวางแผนไว้ล่วงหน้าเสมอ รวมถึงรูปภาพหลุดแชทหลุดต่างๆก็เป็นเธอเองที่จัดฉากส่งให้แม่ของหนู เรื่องนี้สาวความไปแล้วพอนึกย้อนดูมันก็เป็นเรื่องแบบนั้นจริงๆมีหลายครั้งที่พ่อของนุจะอธิบายเรื่องราวเหล่านี้แต่กลับเป็นแม่ของนุซะเองที่ไม่เคยฟังอะไรเลยสักครั้ง นึกย้อนไปแล้วก็ทำให้เธออดสงสารสามีไปไม่น้อย ยิ่งเจ็ดปีให้หลังมานี้เธอรับรู้มาตลอดว่าทั้งลูกเขยทั้งสามีสภาพการกินอยู่และความตั้งใจจริงในการตามหาตนและลูกนั้น มีความตั้งใจจริงมากมายเพียงใด แต่จะให้ใจอ่อนกันไปง่ายๆมันก็ไม่สมกับว่าที่ลูกเขยเหมวิพัฒน์กรุ๊ปและสามีสุดที่รัก เธอได้ให้บททดสอบครั้งใหญ่แก่ทั้งคู่และแน่นอนว่าทั้งสองก็ได้สอบผ่าน เรื่องราวต่างๆเหมือนจะผ่านไปได้ด้วยดีจบแบบ happy ending แต่ในระหว่างที่ทั้งคู่กำลังจูบกันอยู่นั้น ป๊า ม้า ตอนน็อต เอ่อผมขอโทษที่มาขัดจังหวะป๊ากับม้านะครับ แต่ผมมีเรื่องด่วนที่จะต้องบอกให้ป๊ากับม้าทราบครับ น็อตลูกชายคนโตในชุดสูทสีน้ำตาลเข้ม ดูประหม่าค่อนข้างมากสายตาหันไปข้างๆพยักหน้าช้าๆให้ใครบางคนก่อนที่จะมีร่างสูงของหนุ่มลูกครึ่งฝรั่งในตาสีฟ้าเดินเด่นสง่าในชุดสูทสีดำเดินออกมายืนเคียงข้างกัน เลขาคริส นี่อย่าบอกนะว่า ครับ ผมผิดไปแล้ว ม้าอย่ากีดกันความรักของผมกับคริสเหมือนที่ทำกับน้องเลยนะครับ เราสองคนรักกันครับม้า น็อตและคริสสองคนรีบคุกเข่าลงต่อหน้าพ่อและแม่ของตัวเองแล้วรีบพ่นความในใจออกมาอย่างรู้สึกผิด ผมรักคุณน็อตครับบอส ผมรักคุณน็อตด้วยหัวใจของผมจริงๆครับคุณนายหญิง เรื่องนี้หาได้เกี่ยวกับเงินทองลาภยศใดๆไม่ คราวนี้เป็นเลขาคริสที่เอ่ยออกมาสารภาพกับเสี่ยพเดชและนายหญิงที่ตนรับใช้มาหลายสิบปีอย่างตรงไปตรงมา ด้วยน้ำเสียงที่หนักแน่นและจริงใจจนคนฟังก็รับรู้ได้ พ่อกับแม่ของนุมองหน้ากันก่อนจะยิ้มออกมา <laughs> บอกได้สักทีนะม้าก็รอฟังอยู่ตั้งหลายปี นั่นน่ะสิป้าก็รออยู่นะ ก็จบลงไปแล้วนะครับสำหรับ อี พี นี้สนุกกันไหมครับ รอติดตามตอนต่อไปกันด้วยนะครับและถ้าชอบคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์กดแชร์และกดติดตามช่องของเราด้วยนะครับเจอกันคลิปหน้าครับ
จากนิยายดัง สู่ซีรีส์ Eye Contact เพียงสบตา นิยายดังอันดับหนึ่งของนามปากกานุ ที่สร้างตำนานและปรากฏการณ์ต่างๆ ไว้อย่างมากมาย การันตีด้วยยอดอ่านมากกว่า สิบห้า ล้านวิวส์ติดอันดับหนึ่งมาแล้วทุกเว็บไซต์ ติดอันดับหนึ่งนิยายเรื่องฮิตจากเว็บไซต์ Read a อันดับหนึ่งนิยายมาแรงจากเว็บไซต์ Fiction Log อันดับหนึ่งนิยายยอดอ่านสูงสุดจากเว็บไซต์ทันวลัย และเป็นนิยายวายที่ติด Top Chart thirty อันดับหนึ่งเว็บ Readawrite มาอย่างยาวนานถึง หนึ่ง ปี เจ็ด เดือน พร้อมทั้งเป็นนิยายเรื่องเดียว ที่ติดอันดับอยู่ใน Top Chart thirty เว็บ Readawrite มาอย่างยาวนานที่สุดถึง สอง ปี สี่ เดือน ปัจจุบันยังไม่มีนิยายเรื่องไหน ที่ทำลายสถิตินี้ได้ ติด Top Chart ครั้งแรก วันที่ สาม ธันวาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเอ็ด วันสุดท้ายที่ติด Top Chart วันที่ ห้า เมษายน สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ในเวอร์ชันรูปเล่มหนังสือนิยายเอง ก็ขายดีจนต้อง reprint ถึง สาม รอบ ขายหมดกว่า หนึ่งหมื่น เล่ม อีกทั้งยังติด bestseller หนังสือขายดีร้านนายอิน B ทู S และเมฟอีบุ๊กพร้อมได้รับคำชมจากแฟนๆ อย่างล้นหลาม ในเมฟเอง นิยายเรื่อง Eye Contact เพียงสบตา ก็มาแรงแบบฉุดไม่อยู่ ด้วยเวอร์ชันหนังสือเสียงก็ติด bestseller ยอดโหลดถล่มทลาย การันตีความแรงด้วยรางวัล Top of the Year สาม ปีซ้อน ปี สองพันยี่สิบเอ็ด ถึง สองพันยี่สิบสาม ในธันวาลัยเอง นิยายเรื่อง Eye Contact เพียงสบตา ยังติดอันดับ top สิบเอ็ด นิยายขายดีตลอดกาลด้วยยอดสนับสนุนเหรียญมากถึง สี่สิบสามล้านห้าแสนเหรียญ มาวันนี้แอดขอแจ้งข่าวดี และประกาศแจ้งอย่างเป็นทางการว่า นิยายเรื่องนี้กำลังถูกผลิตเป็นซีรีส์ให้แฟนๆทุกท่าน ได้รับชมและติดตามในปี สองพันยี่สิบสี่ นี้ ใครจะได้มารับบทเป็นพี่ซันและน้องหนู ห้ามพลาดอย่างเด็ดขาด แอดขอบอกเลยว่าเซอร์ไพรส์และว้าวอย่างแน่นอน